กราบสวัสดีพี่ ทุกคนครับผม สวัสดีมื้อนี้มากินข้าวปลาอยู่หน้าพี่น้อง มากินข้าวปลาอยู่หน้า ป่ะเข้าไปมึง นี่นี่มานั่ครับผมเสียงไห้เพิ่น มอง เอ่อ เรียกปลาดุกแต่หน่อย คุ้มผ้าไว้อย่างดีคุ้มผ้าแสลงกัน กันความเอ่อกันแดดกันแดดกันร้อนมัน โอ้ มีสาน้ำเล่นสงกรานต์พร้อมน้องพิมกับน้องไม้ มวนน้ำใส น้ำบาดาลใสเจ้าเลย เล่นน้ำกัน เดี๋ยวไปมึง กระช่างปลาดุกตะได ลุงใดเฮ็ดเอ่อ แสลง แสลง กัน ให้ให้มันเย็น เลี้ยงปลาดุก พอท่าน ให้เงี้ยนไปแล้วพอท่านขึ้นพี่น้องให้เงี้ยทุกเช้า ทุกเช้าทุกแรง เฮ็ดแสลงไว้ ยานมันฮ้อน มันจังน้ำลัง ลังบางครั้งน้ำตอนเที่ยงมัน แดดเนาะมันก็ฮ้อนก็เลยต้องเอาแสลงคลุมไว้ จักหน่อย ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปพบกับ การเฮ็ดกับข้าวเมนูแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้ ปลามาสองตัว สิมาเผากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินเนาะครับเนาะไป ไปเมืองเลยครับผมเตรียม ของ แป๊บนึงครับ
ห้องใส่ไรกระได
ปลานิลเผาเกลือพี่น้อง พูดนะ เผาเกลือเผาเกลือ
ปูตะเมีย อือกันห้าจังนึงกันค่อยๆกัน
คุณยายฝากของฮุงอยู่
ว่าหันเพิ่นเบิดขึ้นเทิงป่าพุ่นเด้จักเพิ่นเบิดอีหยังบุ
โอ้สับ สับ แล้วสับงามนี่ดอก
ก็ว่าก็บอกหนวกจนเมื่อยไว้ โอ้แห้งหลาย
นี่
ใส่แม่ภาษามือเอาละบัด
นี่นี่คือบ่เล่นน้ำของเขา
ใส่ภาษาเหนือดิ
ฮะลูก
แต่ไม่ยังเช้ามาปั๊บ
นี่นี่คือบ่เล่นน้ำน้ำเขา
ลูกที่เขาง่ายละบ่ นั่นนี่ที่เขาเรียกรู้
บรรยากาศ อยู่
เฮ้ยเอาเลยเลยเลยทุกบัด
หน้าอยู่หน้าพี่น้อง
ภาษาใบเอา
นี่นี่
กูเห็นเป็นใบอื่นมัน
มาสูบน้ำใช้เข่าพร้อม พาคุณยายออกมาหน้า กินข้าวปลา
ว่าใส่ภาษาใบเอา ว่าคำนี้บ่สนใจหรอกบ่ได้ยินหรอก
ย่างปลาปลานิ่นสองตัวครับผม
เอาไปเอามาซาดอยู่
เด็กน้อยสองคนนี่ก็เล่นน้ำครับผม
เอาไปให้เขามือแล้วบัดเอากลับมาเยี่ยนซาดอยู่ ตอนแรกเขาซาดเต๊ะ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 ไปบัดเบิดขึ้นกับบ่เป็น
ตั้งเตาถ่าน
หาจังหวะมัน
ย่างปลา
เพราะว่าสิเปลี่ยน
หอมๆปลาเผาครับผม ปลาหิมะปลาหิมะอ่ะเดี๋ยวตาหน่อยขออนุญาต ย่างปลาแป๊บนึงเดี๋ยวจังจะตำบักหุ่งแซ่บๆกินกับย่างเอ่อปลาเผานะพี่น้องเนาะ
นี่คนชอบผู้นี้
สูบน้ำใส่เขาอยู่
ที่เราได้ได้อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวพาไปเมืองครับผมสูบบาดาล พารวย กินหญ้าเหรอพารวย กินหญ้าเหรอ พารวยกินหญ้า สูบน้ำใส่เขาอยู่ สูบบาดาลครับผม น้ำใสใส น้ำใสมาก น้ำกินได้ได้อพี่น้อง เพิ่นก็สูบแล้วเพิ่นก็เป้งไปครับผมเป้งเป็นให้เป็นให้ไป เป็นหน้าปังก็ได้ มากินข้าวตา
เอาเอาเอาเลย
ครับ โอเคพี่น้อง พารวยพารวยกินหญ้า หิวก็ลุกขึ้นมากินครับผม <laughs> บ่ท่านในนอนหน้าอยู่โอ้บ่ท่านในนอนน้ำอยู่มื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับผม
เศร้าใจนะ รักของข้าไป มีไหนว่าข้าจะไปดอก ธรรมดาของเราอ่ะ ซื้อมันมีเพศมีอะไรนะ รางวัลใหญ่
ปลาหนุกหมึกยางงาม
มันคือเรื่องหลวง
มาผัดหมี่พ่อม ผัดหมี่ตำส้ม นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวแพรว่าสิผัดหมี่
ต้องแม่ที่
กินกับตำส้ม กับปลาเผาคุณยาย กลับไปยังบ้าน สิกลับไปยังบ้าน
ผู้ใด
พิม
สิไปยังลูก แม่มาเจ้าแม่ปิดทางแก๊สบ่
ผู้เฮ็ดผู้ติดตก เอาขาผู้เฮ็ดผู้จังสิบ่ติด กูก็ว่ามันอีหยัง
อย่ามองเฮีย
อือ ถึงเลย
เออว่าบอกว่ามันอยู่ในนะ เป็นล่างเนาะ
เฮ็ดกับข้าวอยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง
เพราะว่าคันถ้าพุ่งเขาได้สมมติแล้วมัน
มากินข้าวปลา
เป็น
ต่อไปก็สิมากินจะอยู่ข้าวปลานี่ล่ะ
บ่เขาแต่ว่ามันมัน บ่ออกเลย
โอ้ยอีนวลมาหาหนานเอาอันนี้เด้อ
มันเป็นน้ำมันแล้วมันบ่ออกมันบ่
ใส่ซีอิ๊วดำ
ใส่อันห้าง
ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วดำครับผม
ใส่ผมมัน เปิดยานั่ง
ปลูกไว้สารพัดครับผม มีทั้งขมิ้นขาวมีทั้ง ยานุงยานางนอมุงนอไม้
เหยียบกำลังเป็นห้วยน่ะ
สารพัด บักเขียบกำลังเป็นหน่วยพร้อม ต้นซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยเด้
ได้บ่คนวะ
ฮะ
ได้บ่ จ่ายเงินมาเด้อ ไม่จ่ายเอาคุณมาเกี่ยวไปกินของ
ปลาเผาปลาเผา ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้นะตัวใหญ่ว่าเต็มไม่หีบเลย
ตรงนี้มันโตบ่ได้
เส้นหมี่ขาวแช่น้ำไว้ก่อนครับผม น้ำซอส ใส่น้ำตาล น้ำปลาซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ ผู้ใดอยากใส่ไข่ก็ใส่เด้อพี่น้องแต่ว่า เฮาเฮ็ดกินกับตำบักหุ่งเฮาบ่ต้องใส่ไข่ก็ได้ เอาข่อยคือเห็นเจ้าเอาไข่มาอยู่แม่นบ่
ให้เขา
ไข่เขา อ๋อ เฮาก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติมันพอดีบ่ บ่อยู่บ่เซาเด้คุณยาย ถ้าผ้ามาหน้ากับสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผัดให้มันแห้งมัน
แม่น
ใส่หรอบ่ ใส่หรอบ่
เป็นว่าสิตำบักหุ่งครับ ส่วนแม่ม่านก็เอาลูกไปครับผม เลี้ยงไว้ครับผมเพราะว่าเพิ่นคือเพิ่นเลี้ยงเป็นอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นก็ออกแล้วครับผม
เอายังไงอนุรักษ์ไว้เถอะวะ
บ่แม่นเอ่อ
เนาะนี่
คือเขาเจ้าเขาคลอดก่อนนะนะก่อนที่นั่นนะหัดหัดหัดเลี้ยงก่อนนะถ้าลูกเจ้าของออกมาก็จังสิเลี้ยงเป็นนะอืม
ฮัดเอา
ยังอ่อๆอยู่ตัวนี้
อืม
เอ้ยบีก็บ่ประกอบมาเนาะ
เอาคือว่าเอามาแล้ว
มันก็ลืม
อ่าเรียกว่าก็พัดให้น้ำหวด
เอาคือว่าเอา
อืม แล้วก็ใส่
บ่เอาได้เป็นตาแซ่บปานนี้
อ้อ
ปล่อยไปเอาข้าวเดียว
ตอนนี้ว่าเตรียมประกอบมาแล้วว่าซั่น
กล้วยน้องกล้วยน้องไม่
ดูพริกปลาพร้อมไป
อืม
อืมเฮ็ดกับข้าวกินอยู่หน้านี่บรรยากาศบ่ต้องวุ่นวายกับไผแล้วก็อากาศก็ร่มรื่นดีพี่น้อง
ใส่ล่ะ
ใส่
เย็นสบายเย็นสบายชาวนา
ไม่เที่ยง
มีโอกาสก็มากินข้าวกินข้าวปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาอยากต้มอยากผัดอยากแกงก็มากินกันอยู่หน้านี่ล่ะมันจังบ่ได้ไปวุ่นวายกับไผครับผม
คือว่าตำคักๆคือมาตำบักหุ่งคักๆก็สิลืมเว้ย
ระบบ แสงสีเสียงก็บ่ทันมีดอกพี่น้องผัดให้มันแห้งๆ
เอามันระดับไปเลย จุดให้เขาไหมแม่เฮ้ย
พิมพิมจ๋าโอ้หมดความหมายแล้วก็เราก็ไร้ค่าผัดหมี่กินกับส้มตำปลาเผาโอ้ยเป็นอาหารที่สุดยอด
อ่าว่าใส่ใส่
ผัดถาดอยู่ไสล่ะถาดเป็นวันสตำหู
เอาออก เอาออก
อ่ะซิมันก่อน
นี่ใส่นี่ไปละ
อ่ะโอเคเดี๋ยวถาตำหุ่งครับผมแล้วปลาก็เผาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอ้ยเอ้ยเข้าเล่นแล้วมันสิเป็นเปียก
คุณยายนั่งคุมไฟอยู่
มันสิเปียกก็มีมังนั่งเร็ว
เผาสองตัวครับผมอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ใส่ตัว
มาเป็นวันตำหุ่ง
อ๋อก็สั่นละ
หันใส่กัด
ตำมะละกอ
เจ้ากัดซิม
กัดซิมแนวไหน
อันนี้มันเป็นเครื่องของดีแท้ จะบอก เออคือว่าซื้อซิมดีแท้ซื้อซิมทู่
โอ้
ซิมทู่แบบนี้
มันกับห้องแมน
ใช่หรอพ่อจ้ามึง
คอยก็ว่าอยู่มันบอกว่าจำกัดซิมบัดคอยว่าเบิ่งแฮปปี้สั่น
ฮะ
อือ
เครื่องมันแถมแฮปปี้มาก
เปียกก็พี่เปียกเด้น้ำสีไหลลงมาหัน
เออมันต้องใส่ซิมกับของดีแท้ เอาขามัน
ตำแซ่บ
พิม
น้ำปลาร้านัวๆครับ
อย่าไปเทน้ำลูกมันสิตกน้ำ
มึงสิล่มบ่มึงย่านนั่นแล้วมึงเอา วี่ลงกันนั่นเท่าแล้ว
คอยก็ว่าอยู่มันยังไม่ใส่ซิมนี่บ่ได้
บ่ได้อีหลีบ่บาน
อืม
ซื้อไหมบ่
ดีแท้
เขาซื้อไหมบ่
แม่น ซื้อดีแท้ แต่ก็งานเป็นผู้โม
น้ำตาลผงนัวนวดเข้ากัน น้ำลายแตกครับผม
นี่ซื้อซิมอันเนี้ยอันเคลื่อนเก่ามันเนี่ย
เออ
ซิมั้ง
ข้างหน้ามันเขียนว่างไหน นี่ เนี่ยเป็นรูปแบบนี่ตอนข้างหน้า
ใบประกอบก็เจ้าก็มากินกับหยัง
จัก
มันเห็นไหม ข้างหน้า ข้อยก็นึกว่ามันตู้
ปื๊ดโคกหน่อยเลยบัดนี้
แถวหมกมุ่นมันเป็นอย่างเป็นหมกมุ่นสู้สูง
โคก โคกอยู่หน้ามันหน่วยหน่อยพี่น้อง
ตื่นเบิดว่ามันเสียงเอียง
เป็นน้ำบ่ถ่วม
ใช่จังนั้นคือบ่เขา
เขาพาน้ำมา
คือตั้งค่าบ่เดียว
อือหือ
เอาอยู่ใส่ระบาดเนี่ย โอ้ย
มามา
เดี๋ยวถึงบ่เนี่ย
บ่ได้ซ้ำบ่แม่
ซื้อซิมมาปิด
ซื้อซิมผิด
โอ้ย
ซีมึง
ซื้อซิมไหม
มา กินข้าวน้ำกันมานี่พี่น้อง
ผ่านน้องอีกดีกว่าลูกน้องอีก
ตำบักหุ่งแซ่บๆครับผม
อี อี
สุดยอด
อี
มาพี่น้องมานี่
หาว่าตาย
อืม
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆผัดหมี่ ตำบักหุ่ง พ่อเขาให้ตายายเนี่ยแม่
แม่หาแน่แม่
หืม
จำเนี่ย
ยังก็
ปูให้ย่า
จำเขา
เราก็ลืม
ไป กินข้าว นี่นี่ได้รถเข็นไหม
ก็ของหวานไม่แน่นะนะ ขนมไม่ละ
มากินก้อนลูกมากินก้อน
ไปไปกินข้าวเร็ว
มากินก้อนแล้ว อ่ะลูกอ่ะ ให้ตำหุ่งเอาเนี่ย
มาพี่น้องมากินข้าวปลาน้ำกันครับผมกับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาแซ่บๆตำหุ่งปลาเผา
เออ นั่นแหละกินได้เลยลูก เอาเขาปะ เอาปะเอาเส้นปะ
นะ เอาน้องงับไปงับเข้าไป
พรุ่งนี้ไปกินแบบนี้ละ
ไม่กินบ่
บัว
มันถ้ากันกินเลยจ๋อ
กินก็ยัง
ปลา
กินเยอะ
ไม่พ่อมันตักน้ำไม่กล้วยกินน้ำหลาย
บ่กินบะพัดมีนี่
พ่อแม่ลูกตำมะฮุ่งกับมี่จอย
จ้อยมากินบ่
บ่กินอีกบ่ละ
มาน้องไม่หันละ
มามากิน เร็ว
มาบ่ลูกแม่
บ่
มึงอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดครับ
ท่านได้ยินบ่บุ
ได้ยิน
โอ้ยไปไอ้นี่ก็ไปเอา
เออไม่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 มึงนอนกดเลย
ฮะ
จ้ะเก็บจ้ะ
อุ้ย
เออเต็มเลย
มือกูคมขี้ดิน
อืมมึงมันเป็นหาวแล้วอืม
อืมเห็นไหม
ขายันหาว
ผัดหมี่
นอนหลายมันก็บ่อยากอยู่
แซ่บๆ
มาพี่น้อง
นี่อันบ่เพชรด้วยล่ะ
เผ็ดก็มีบ่แบบเผ็ดก็มี
อันขามันยันได้มันก็ไป
อืมโคตรบ่เผ็ด
ตักไปใส่จานที่ล่ะ
อันเหนื่อยมันก็ให้
บ่ให้พร้อม
เป่าปากเฮ้ยเรา
อืมปลาหวานหวานปลาสดสด
หมูหุ้งแซ่บแซ่บ
อืม
มันครบเคียงมัน มันหมักกอกมันสมหมักกอก
เห็นนาทีแล้วเนี่ย
อืม คนนี้มันกระตุ้นนะ
ตุดกรอบไปละ
แม่ แม่เอาตังค์
เออเอาอ่ะลูกไหนบ่เห็น
นี่บ่คือเอาซ้อนบ่
จะมอง
มึงใหญ่แกเพื่อกินเขาเลี้ยง
มังม่วย
แล้วมีโทรทัศน์ป่ะ
อืม เป็นมังม่วยมันเป็นไง
เมื่อไฟไฟ
เดี๋ยว
อืม เก็บไฟไฟกันเลยเนาะ น้องแปดแรงมากครับเดี๋ยว
ได้อยู่อ่ะ
ได้
อันนี้เขาก็ติดได้
เขาใหญ่ของเขาออกมาก็ได้เลย
เพื่อนมันกินอย่างผู้เดียว
กะ
มันมีเสาอยู่เนาะเขาแลนให้อยู่ดอก
อืม
โอ้
ก็ยังอยากได้
ไม่จานเด้อ
เสียเดือนละเจ็ดแปดร้อย เป็นยังเขาจะไม่อยากได้ สายละเจ็ดบาท
นี่เอ้ย
เฮ้ย
ปากไปอุ้ยน้องงับงับ
เอาพันมีอยู่บ่มันเป็นยกขาขึ้น
กินบ่
ต้องโยนซ้ายขึ้นอีกจังหน่อย เนาะ แข้ง
กดให้มันนะ กดเพลงให้มันนะ
ต้องโยนซ้ายนั่งขึ้นอีก อืม
อือหือว่าซั่น
อืม
ออกแค่ อยากแค่แซ่บไหม กินดิบมันแซ่บ
เราปีมากเพื่อนได้กิน ผักอันนี้
อันนี้
เป็นหยัง
เป็นอย่างไร กินตาย
หอนเลย
ไม่แพ้บอก
ฮะ
นึกว่าจะให้เมื่อกี้
บ่หายหรอก
น้องเล่า อืมเล่า
เอาบ่ท่านเอาบ่ได้
เห็นเรื่อยแล้วมัน อืม
มันหลานรถไปได้เห็นบ่
ก็จงไว้บางครั้งแน่มันสิให้ได้ล่ะ
กินรถ เอา
หยัง
เพิ่นมาตั้งเสาตัวเหิน
โอ้ย
จากก่อนเฮา
แต่ก่อนเฮ็ดเสียงหมด
จากก่อนเฮ็ดเถียงเฮา
ไปเขาไม่เห็นแต่เขาถมดินอยู่คน
อันนั้นพระอันบังไว้ ปลาอยู่ข้าวเพิ่นบัง แต่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดหลังนี่จะถมดิน
จนว่าเสาเรา ระดับน้ำมาเลยแล้ว
ไปเบิดหรอก น้ำก็ท่วม เที่ยนึงหรอก
โอ้ยเย็นดี ลมพัดมา
แซ่บ
ต่อ
ของปลา
เวลาตังค์แม่
อืมอืมอืม
อิ่มแล้วปะ
จับขาน้องขึ้น
นี่ดอก
งามอ่ะ
ห้องเลย
อืมอร่อยไหม
อิ่มอยู่บ่
กินแล้ว
กินอะไรอิ่มอยู่บ่
กินอ่ะ
ไม่อิ่มก็จังกินข้าวกับปลา
นี่ไง
ระวังปลั๊กไฟเด้อ
จะไปไก่ไฟแล้วลูก
พูดออกไปไกล
จากนอน
ยกขึ้นไป
เขาสูดปลั๊กไฟออกจากนอนนะ จากนอน
รถก็มาตายแล้วพี่
ร่องบอลหลังหน่อยไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้ยบี
ไม่อย่างนี้เลย
เงานอนกินข้าวเงานอน
แต่นายเนาะความกินความนอนแบบนอนหลับ
เหมือนว่าฝันไหนกับบ้างสวยเลย
ครับครับ เรียกปากรวย
ได้แต่งวยบุบโลดวันนี้ไหม จะเอาเขาเบิ่ง
ๆมาพี่น้องผู้ใดอยากแซ่บอยากม่วนอยากกินอาหารแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
พริกวะ
แซ่บๆน้ำกันครับผม โอเค ไปก่อนสวัสดีครับ